เยอะเลยครับ
น้ำหมูทานข้าวด้วยน้ำหมู
ไม่กินแล้วพี่หมูบอกเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
สี่ดินมาเรียบร้อยแล้วนะ
เขาบอกว่าเอาสะดวกใครอยากทานก็เข้าไปเลยนะครับทุกคณะนะครับเราไม่ได้ห้ามกัน ยินดีต้อนรับด้วย เป็นกำลังใจครับกลับมาแล้วครับน้องตูมตามแต่ไม่ใช่เชิญยิ้มนะ
ตูมตามลูกเท้าแม่งไว้หนวดเหมือนน้าชายเลยอ่ะ
นี่ครับ ตูมตามเติมเต็มครับจัดมาครับสายพันธุ์พ่อมัน นี่ครับ พ่อมันยืนดูอยู่
นี่แหละ
ก็วันนั้นกูมาส่งตรงนี้แหละ
ใช่ เอาดีๆนะ
ลูกผู้ชายตัวจริงด้วยนี่เว้ย ได้มีโอกาสจับเงินแสน อีกหน่อยก็ต้องจับเงินล้านแล้วอ่ะ
ใช่เขารักกันพี่น้องก็ดีแล้ว
นี่เลย
ตอนนี้ยังเหลือขบวนอีกสักเท่าไหร่เนี่ย
อีกสองขบวนครับหลวงพี่
ดีหลบตาเอาให้อยู่ ใจเย็นๆหลบเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงตบมือหน่อยครับ แต่ละทีมงานมากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มา